สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชฟตี
สวัสดีครับพี่ฟ้า
โอเค พี่ฟ้าขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักพี่ค่ะ พี่ฟ้าสุภลักษณ์แก้วประทีปนะคะ เป็น sales director ของยันวอยุนหรือตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ ทีนี้วันนี้เราจะทำอะไรกันคะเชฟ
วันนี้เราจะทำเมนูคีโตครับ
คีโต คีโตคีโตยังไงบ้าง
คีโต
ของเชฟเป็นเมนูอะไร
ผมจะทำเมนูตัวกะเพราหมูกรอบครับ ทานคู่กับข้าวดอกกระหล่ำครับ
โอเค เมนู battle ของพี่ฟ้ากันนะคะ พี่ฟ้าค่ะก็คือเป็นไข่ม้วนค่ะวันนี้ เมนูของพี่ฟ้าค่ะแน่นอนค่ะ เครื่องปรุงรสของพี่ฟ้านะคะ ตัวนี้คือออร์แกนิกนะคะซีอิ๊วขาวออร์แกนิกค่ะ คนกินคีโต คนกิน clean กินได้ แล้วอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นซอสปรุงรสค่ะออร์แกนิกเช่นเดียวกัน คนที่กินคีโตกับคนที่กิน clean ค่ะ พี่ฟ้าขอแนะนำนะคะสองตัวนี้เอาอยู่ค่ะ แล้วมาดูวัตถุดิบกันหน่อยดีไหมคะเชฟ
ครับผม
เอาเริ่มที่ใครดี เริ่มที่พี่ฟ้าก่อนไหมน้อยๆโอเค
เริ่มที่พี่ฟ้าก่อนครับ
และแน่นอนค่ะ พอเราบอกว่าเรากินไข่ใช่ไหมคะ ไข่ม้วนนะคะ เราก็เลยต้องมีไข่ค่ะก็จะมีไข่สดนะคะ ไข่ไก่สดค่ะ ตามด้วยไก่ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นไก่ติดหนังติดมันเล็กน้อยนะคะ เพราะคนกินคีโตสามารถติดมันได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศหั่นฝอยนะคะ หั่นเล็กค่ะ หั่นสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ ค่ะ แล้วอันนี้คือหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่หั่นสี่เหลี่ยมค่ะ ตามด้วยเชดดาร์ชีสค่ะนะคะ คนกินคีโตค่ะ หลักการของการกินคีโตนะคะ คือต้องกิน fat ให้ถึง 75%แล้วก็จะเป็นโปรตีนอยู่ที่โดยประมาณนะคะ 20% ค่ะ แล้วอีก 5%ที่เหลือนะคะ ก็จะเป็น carb ค่ะ คือ carb ต้องกินน้อยมากๆ ทีนี้มาดูเมนู fat fat ของเชฟตีบ้างค่ะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ครับขอแนะนำก่อนเลยครับพระเอกครับ หมูกรอบนะครับตามชื่อเลยครับมีใบกะเพราครับมี พริกชี้ฟ้าแดงครับ แล้วก็มีพริกขี้หนูครับ มีเนยครับไว้ผัดกับข้าวดอกกระหล่ำครับผม
อ๋อ โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวจะ battle กันแล้วนะคะ ขออนุญาตไปที่เตาเลยค่ะ ทีนี้นะคะ วัตถุดิบหลักเราก็คือไข่ไก่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอกไข่ไก่นะคะ คนอื่นอาจจะตอกครั้งเดียวนะคะ พี่ฟ้าก็จะตอก2ครั้งค่ะ เพราะว่าไข่ไม่แตกนะคะ หนาจัด ใส่ไข่2ฟองนะคะ นี่เลยค่ะ แน่นอนค่ะ ตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ อึ๊บ ขออนุญาตตวงนิดหน่อยนะคะเพราะวันนี้พี่ฟ้าเป็นคนไม่ทานเค็มนะคะ พี่ฟ้าก็จะใส่ซีอิ๊วขาวสักประมาณ1ช้อนค่ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสค่ะ ภาษาเหนือเขาเรียก3จูแอะนะคะ พี่ฟ้าก็ใส่ประมาณ3จูแอะค่ะ จากนั้นก็ปิดนะคะ แล้วก็ตีค่ะ เสียงดังดีนะคะ ตีให้ไม่ต้องขึ้นฟองนะคะตีให้พอแหลกนะคะ เนี่ยท่าทางแข็งขันมากเลยค่ะอันนี้จะเห็นว่าพี่ฟ้าใส่เสื้อของซอสหอยนะคะมาที่เตาค่ะนะคะ ดูเห็นไหม มาลุ้นกันว่าพี่ฟ้าจะติดเตาได้ไหม โอเค ได้ค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดพี่ฟ้าขออนุญาตนะคะเนื่องจากเมื่อกี้ที่ฟ้าบอกไปว่าคนที่ทานคีโตค่ะก็จะต้องทานไขมันโหลดไขมันนะคะให้ได้ปริมาณพอเหมาะนะคะเพื่อที่ว่าตัวแฟตอะค่ะจะไปสอนให้ร่างกายค่ะใช้พลังงานจากไขมันแทนพลังงานจากแป้งนะคะ นี่เลยนะคะเพราะเราให้ เนยละลายสักนิดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เนี่ยพี่ฟ้าชอบตะหลิวนี่จังเลยเหมาะกับเสื้อพี่ฟ้ามากเลยปกตินะคะถ้าเกิดว่าในอนาคตนะคะเราก็จะมีคีโตนะคะตัวที่เป็นซอสหอยค่ะ ออกมาถึงเวลานั้นนะคะเดี๋ยวพี่ฟ้าจะมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันแน่นอนเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูของโปรดพี่ฟ้ามากเลยนะคะเพราะว่าทำทานง่ายๆนะคะแล้วก็หน้าตาดีโหลดพลังงานได้ครบค่ะตัวนี้ถ้าทานหมดนะคะอยู่ที่ประมาณ370แคลอรี่ค่ะไข่2ฟองนะคะ นี่เลย จริงๆต้องใช้กระทะแบนกว่านี้นิดนึงนะคะแต่ว่าไม่เป็นไร ตืด โอเค อาจจะ battle ไม่เก่งเท่าเชฟนะคะเพราะว่าสุภลักษณ์นะคะเป็นแม่บ้านที่ทำอาหารแบบชาวบ้านชาวบ้านค่ะ นะคะตามด้วยไก่ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะไก่ เดี๋ยวจะไม่สุกค่ะกระจายกระจายมันออกสักนิดนะคะ นี่ก็จะใส่หอมค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะกลิ่นเริ่มมาค่ะ หอมมากๆเลยพี่ฟ้าเป็นคนชอบกินผักนะคะ แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ ใช่แล้วใช่แล้วตามด้วยชีสค่ะใส่เนยแล้วยังใส่ชีสอีกนะคะเพราะว่าต้องโหลดแฟตให้ได้นะคะอยู่ที่ 70% ค่ะไข่ที่ไหม้แล้วนะคะได้กลิ่นแล้วค่ะ นี่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ม้วนค่ะม้วนม้วนเราต้องม้วนตอนที่มันยังไม่สุกมากนะคะ ม้วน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 ค่ะม้วน ตึมตึมตึม ม้วนค่ะม้วนตบค่ะตบ ตบให้เข้ากันค่ะนี่เห็นไหม หน้าตาดีไหม หอมไหมคะทุกคน ไม่มีใครตอบพี่เลย
ใช้ได้เลยค่ะ
โอเค <laughs> นะคะคราวนี้นะคะก็เพิ่มไฟขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้ไฟพี่น่าจะเบาไปสักนิดนะคะ ทำให้ไข่กรอบอีกสักนิดค่ะ ตัวเมนูนี้นะคะที่เราบอกว่ามันมีอยู่370แคลนะคะเนื่องจากว่าตัว fat มันจะค่อนข้างเยอะค่ะเปอร์เซ็นต์ของ fat ก็จะเยอะหน่อยนะคะตัวไข่ไก่ค่ะจะมีโปรตีนอยู่มากพอสมควรนะคะซึ่งในการบริหารจัดการเรื่องของปริมาณของ fat ที่เรากินเข้าไปนะคะก็จะทำให้ร่างกายนะคะรู้จักในการที่จะเอาพลังงานที่มาจากไขมันมาใช้ค่ะคือพูดง่ายๆว่าจากเดิมเราจะใช้แป้งมาเป็นพลังงานในการ เดินใช้ชีวิตใช่ไหมคะเราก็จะใช้ตัวที่เป็น ไขมันเข้ามาแทนนะคะให้มันกรอบๆสักนิดนะคะพี่ฟ้าชอบกินอะไรกรอบๆนะคะ โอเคพี่ฟ้าขอจานเอาจานอยู่นี่ละมา โอเคกรอบๆหน่อยนะคะ ปึ๊บ มา โอเคค่ะ ตืดนะคะ หน้าตาใช้ได้แล้วนะเนี่ย ทีนี้นะคะเราก็จะมาหั่นจัดใส่จานกันนะคะหูยหอมมากๆเลยค่ะจริงๆไข่มันต้องแน่นกว่านี้นิดนึงนะคะพี่ฟ้าใจร้อนไปหน่อยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเมนูหน้าจะแก้ไขค่ะ ตึมใส่จานค่ะเรียงสวยๆหน่อย นี่ อึ๊บ อึ๊บซิกแซกค่ะซิกแซก นะ เป็นเมนูที่ถ้าใครมีลูกเล็กๆนะคะพี่ฟ้ามั่นใจค่ะว่าเด็กเล็กๆก็จะได้กินทั้งผักทั้งไข่ทั้งชีสนะคะแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เป็นไก่ด้วยค่ะเอาวางกันนิดนึงนะคะ นี่แต่งจานค่ะแต่งจาน ปึ๊บ เฮ้ก็เป็นมือใหม่สักหน่อยเนาะ โอเคค่ะ เอ ฮะเอ ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะเมนูของพี่ฟ้าค่ะเป็นเมนู battle กับเชฟนะคะตัวนี้ชื่อว่าไข่ม้วนเด็กสมบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวขอแนะนำวัตถุดิบสำหรับเมนูกะเพราหมูกรอบคีโตนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตัว หมูกรอบก่อนเลยนะครับ มีใบกะเพรา มีพริกแดงจินดานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูกับพริกแดงจินดา อันนี้เป็นพริกขี้หนูกับพริกแดงจินดาสับรวมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผัดด้วยน้ำมัน นะครับเราไม่ใส่กระเทียมนะครับเนื่องจากว่ากระเทียมมีแป้งนะครับเราใส่แค่พริกอย่างเดียวครับแล้วเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวออร์แกนิกตาเด็กสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นซอสปรุงรสออร์แกนิกตาเด็กสมบูรณ์ครับ ในส่วนของตัวข้าวนะครับเราใช้ตัวเป็นข้าวดอกกระหล่ำแทนนะครับผัดกับเนยแน่นอนปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวออร์แกนิกตาเด็กสมบูรณ์เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับใส่เนยนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ลงในกระทะตั้งไฟพอร้อนนะครับ ใส่ ดอกกระหล่ำครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เอาเฉพาะดอกนะครับตัวก้านไม่ต้องนะครับ คนให้เข้ากัน เราจะผัดจนกระทั่งดอกกระหล่ำใสนะครับคนทานคีโตนะครับจะไม่ทานคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวนะครับก็จะใช้ตัวอื่นมาแทนนะครับโดยการบริโภคไขมันที่มากกว่าปกติหน่อยครับ ต่อด้วยการปรุงรสเลยนะครับเดี๋ยวเราใช้ซีอิ๊วขาวออร์แกนิกตาเด็กสมบูรณ์นะครับปรุงรส ให้พอมีรสชาติเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปทานคู่กับผัดกะเพรานะครับ รสชาติที่เราปรุงไปก็จะมี ซีอิ๊วขาวออร์แกนิกตาเด็กสมบูรณ์นะครับช่วยทำให้ ข้าวดอกกระหล่ำรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำผัดกะเพราหมูกรอบคีโตกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงในกระทะครับสักประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยพริกครับ ตามด้วยหมูกรอบนะครับ จากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวออร์แกนิกตาเด็กสมบูรณ์ครับ สาดข้ามขอบกระทะนะครับจะได้หอมๆ แล้วก็ ซอสปรุงรสออร์แกนิกตาเด็กสมบูรณ์ครับ ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ ผัดให้เข้ากันครับ ใส่พริกเพื่อเพิ่มสีสันครับ ตามด้วยใบกะเพรานะครับ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ หากน้ำแห้งให้เติมน้ำได้เล็กน้อยนะครับ แต่อย่าเติมน้ำมากนะครับเพราะว่า หมูกรอบจะแฉะครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับกะเพราหมูกรอบคีโต
ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
เป็นไงบ้างเชฟฝีมือพี่ฟ้า
อร่อยมากครับ
อร่อยเพราะอะไรคะเชฟบอกหน่อย
อร่อยเพราะเครื่องปรุงรสตาเด็กสมบูรณ์
เป็นออร์แกนิกด้วย
เป็นออร์แกนิกด้วยครับ
ใช่ค่ะแล้วของพี่ฟ้าก็แน่นอนค่ะตัวนี้คือซีอิ๊วขาวออร์แกนิกนะคะตราเด็กสมบูรณ์ทำอะไรก็อร่อยมันไม่ใช่ฝีมือพี่ฟ้าซะทีเดียวค่ะพี่ฟ้าขอยกนิ้วให้กับเด็กสมบูรณ์เลยค่ะ
เด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป